หมอเคยฉีดฟิลเลอร์สูงที่สุดกี่ซีซีต่อ 1 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นเคสผู้หญิงนะครับ อายุประมาณ 55 ปีนะฮะ แล้วก็มีปัญหาเนาะ แล้วก็อยากให้หมอเนี่ยมาปรับรูปหน้าให้นะ วันนี้จะบอกว่าฉีดไปทั้งหมดกี่ซีซี แล้วก็รวมทั้งหมดกี่บาทนะครับ อันดับแรกนะ เวลาฉีดฟิลเลอร์นะครับ เขาจะทำจากบนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะทำให้เราประหยัดฟิลเลอร์ในการฉีด เพราะว่าอะไร ฉีดจากข้างบนนะครับ มันจะช่วยดึงไปข้างล่าง ดึงขึ้นไปข้างบน ดึงไปข้างบนทำให้ใช้ปริมาณข้างล่างเนี่ยมันน้อยลงนะครับ เคสนี้นะ มาโดยครั้งแรกเลยนะ ขมับนะครับใช้ Restylane นะครับ เป็น Restylane Standard นะครับนะ2 ซีซีนะครับ ซีซีละ 12,000 บาท2 ซีซีรวมเป็น 24,000 บาทนะครับ ต่อมาคนไข้ก็ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะครับนะใช้แบบแข็ง Restylane Lyft ฉีดเสริมกระดูกนะครับ แล้วก็ใช้แบบอ่อน Restylane Vital Light นะมาเกลี่ยให้เรียบนะครับ เป็น 24,000 บาท รวมเป็นเท่าไหร่ละ 48,000 บาทนะครับ จากนั้นเนี่ยใต้โหนกแก้มที่เขาจะมีบุ๋มๆนิดนึง ฉีดใต้โหนกแก้มเนี่ยจะช่วยให้ หน้ายกขึ้นด้วย แล้วก็หน้าดูละมุนขึ้นด้วยเพราะว่าใต้โหนกแก้มเนี่ยมันดูเรียบต่อเนื่องถึงกันนะครับนะใช้ Restylane Standard นะครับ2 ซีซีนะอีก 24,000 บาทนะครับรวมเป็นเท่าไหร่แล้วเกียรตินับเองนะแล้วทีนี้ร่องแก้มนะเคสนี้เนี่ยมีการเติมขมับเข้าไปแล้ว เติมใต้ตาไปแล้ว ร่องแก้มจะดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับทั้งใส่ร่องแก้มอีกแค่1 ซีซีแบ่ง2ข้างนะครับ อีก 12,000 บาทนะเคสนี้เป็นเคสพรีเมียมนะครับ ใช้ Restylane ทั้งหมดนะ ต่อมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างเป็นคางนะครับ คางนะ พี่เขาใช้ Restylane Lyft นะครับนะมันดึงไปข้างล่างข้างบนเยอะละ ข้างล่างมันเลยตึงละนะ ก็ใส่คางอีก1 ซีซีนะครับ อีก 12,000 บาทนะฮะแล้วทีนี้ก็จะมีร่องน้ำหมากนิดนึงนะครับ มันดึงมาเยอะแล้วร่องน้ำหมากเริ่มดีขึ้นละเราก็ใส่แค่1 ซีซีนะครับนะใส่ข้างละ1ใส่ข้างละ 0.5 ซีซีใช้เป็น Restylane Lyft นะครับ ฉีดตรงร่องน้ำหมากตรงนี้นะ ฉีดเพื่อยกขึ้นนะฮะ บางคนก็ใช้ Restylane Standard ก็ได้นะครับ อีก1 ซีซีเป็น 12,000 บาทนะครับนะ แล้วตรงนี้กรอบหน้ามันยังไม่ชัด มันยังมีส่วนที่หย่อนคล้อยนิดนึงนะก็เติมตรงกรอบหน้าใช้ Restylane Lyft นะครับนะ ฉีดตรงกรอบหน้าแล้วก็ฉีดปักตรงนี้เพื่อดึงจากเนี้ยมาตรงนี้ปุ๊บนะแล้วก็ฉีดเติมตามแนวกรอบหน้าอีกนิดนึงนะครับนะ อีกประมาณ2 ซีซีนะครับ อีก 24,000 บาท สรุปแล้วเท่าไหร่นะครับนะ ขมับ 24,000 บาทนะ บวกใต้ตา 24,000